ย่อนๆหน่อย
เจอหลอกนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวลงไปพาลงไปดู เจอพวกหลอกนะ <laughs> หลอกให้เรา ใครที่อยู่ลมพลแชร์ไปที่ลมพลให้หน่อยครับ เดี๋ยวผม แชร์ไปที่ลมพลให้หน่อยครับ ใครที่อยู่ลมพลแชร์ไปลมพลให้หน่อย พอดีผมไม่ได้เอาไปไลฟ์ในลมพล แชร์ในลมพลให้หน่อยครับ
ตามมาไอ้พี่ต้นเอาเชือกมา
โอ้โห ใหญ่กว่าของ
ใหญ่กว่าของนั้นอีก
ต้นเอาหางเชือกมา
นี่ว่ะ
มาพี่มาผมช่วย
หางเชือกมาหางเชือกมา
ดึงนะผมไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยวมัดมือแป๊บนี้ผม
อย่าเพิ่งดึง
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
แชร์ไปรวมพลให้ทีครับ
หนึ่งสอง
อุ้ย แต่ตัวนี้อ้วนกว่าวะระวังลูกดอกนะเซฟอย่าไปใกล้
อะไรวะเนี่ย
ตัวนี้ไม่เหมือนมันเหมือนแบบว่ามันใสกว่าแล้วก็หนากว่าด้วยนะ
เนี่ยเท่ากระโดงเลยกู
ไม่ได้เยอะเลยอ่ะ
โอ้
ไอ้กบเอาสายนี่มาดอกมา
ไป
ตังพันนะเดี๋ยวกูโอนให้
ไม่มี ไป
อะไร
นี่พี่ต้อมนี่ไง
อยู่ของผมมีอยู่ของผมมีอยู่ต้นเดี๋ยวเอาที่ผมถ้าไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวผมไม่เอาไม่ได้พกตังมา
เดี๋ยวที่ผม
นี่พี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมนี่
เอาต้นมีก็เอาจะใครก็ได้ถ้าไม่ก็ได้จากผม
เดี๋ยวดิ
เซฟเก็บลูก
เดี๋ยว
ไม่รู้พี่แต่มัน ตอนไปถึงมันไม่มีแล้วลูกดอกพี่อ่ะ
ลูกไปไหนอ่ะ
ลูกก็อยู่
เนี่ยของใครบ้างอ่ะ
เนี่ยถือมาก่อนถือมาหมดเลย
ไอ้อันนี้ไม่ใช่ว่ะแล้วก็สวยกว่า
เฮ้ยแล้วลูกนี่คาตรงนี้ไปไหนวะไม่มีหรอ
ไม่มีกระสวยพี่อ่ะ
เฮ้ย
กระสวยไม่มี เอาเรือ
เข้าเรือบอกอยู่วิ่งเข้าเรือ
อะไรขาด
ดี
กระสวยพี่
ได้ปลาเรือตายดิ
โอ้ยใครขาด
แชร์เข้าไปในรวมพลให้ทีครับ ใครที่มีเป็นสมาชิกในรวมพลแชร์เข้าไปในรวมพลให้ที ก็ทีมงานเพื่อนเราก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วของต้นเขา ทีมงานของต้นของช่างติ๊กเขาได้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็น่าจะมี120ขึ้นนะครับ ไซส์ใกล้ๆเคียงกับของบางหน่องระวังนะครับลูกดอก
เอาขึ้นข้างบนหมดเลยไม่ใครอยู่ข้างล่างเลย
เอา ขึ้นมาข้างบนก่อน
เชือกส่งเชือกไปเรียง
ทิ้งไปเลย
เฮ้ยแล้วก็บอก
จับหางด้วยระวังลูกดอก
ก็บอกเกี่ยวไอ้นั่นไว้นะ
ไม่รู้อ่ะมันไปเลยอ่ะมันเจอได้สองลูก
ก็บอกเกี่ยว
แชร์เข้าไปรวมพลให้ทีครับใครที่เป็น
ไว้อะ ลองดอกลองดอก
สมาชิกในรวมพลแชร์ไปในรวมพลให้ทีหนึ่ง
ไปไม่อยู่แล้วก็บอกพี่ต้อมอ่ะไม่มีเลยเหลือแต่สาย
เอาไปคู่กันดิเดี๋ยวก็จะรู้ใหญ่ไม่ใหญ่อะ ระวังลูกดอก โอ้ยหนาชิบหายเลย โอ้ย
ไหน
ต้อมไง ดอกสามเหรอ
โอ้โหนี่นะครับ
เลยครับ
อ๋อตังที่เราครับ
พี่เดี๋ยวรอแป๊บนะพี่
มีกระป๋องตักน้ำไหม
เมื่อกี้ที่ใครโทรมาหน่อง ใครจะเอา
เซฟ
จะเอาทั้งตัวเลย
ตรงนี้ลูกน้ำบาง
เอาทั้งตัวเหรอ
เชือกดึงไว้ก็โยนที่เรือนะ
เอาทั้งตัวเลยเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปแล่เดี๋ยวช้า
ต้องไปไล่
อ่ะโอเคฮะ อันนี้ก็ของคุณต้นเขานะ แชร์ไปในรวมพลให้ทีครับ เดี๋ยวให้คุณต้นเขาไลฟ์ต่อ ตัวนี้น่าจะมี100 103 104ขึ้นแล้วครับ
ลูกพันมา
โอเคครับ